การบันทึกบุญคือมันห่างจากความรู้สึกไม่ดี นี่ง่ายๆนะว่า ยิ่งสารหลวงพ่อท่านให้ สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญนั่นแหละ ยิ่งการแผ่เนี่ย มหาศาลในประโยชน์ ในอนาคต มันแผ่โดยอัตโนมัติเลย สว่าง จิตสว่างเมื่อไหร่ฮะ วิญญาณแถวนั้น น้อมมา น้อมมาทุกวิญญาณนะไม่มีวิญญาณไม่เอาหรอก เพราะวิญญาณนะ เขาต้องต้องการแสงสว่างต้องการบุญ หมายถึงอายุ อายุของเขานะ เขาไม่มีรูปเป็นนามธรรม บาปก็คือบาปบุญก็คือบุญ บาปคือดำคือมัว ถ้ามัวเมื่อไหร่เนี่ย จางความมัวจางเมื่อไหร่เนี่ยมันก็หมดบาป เทวดาแสงสว่างเยอะแยะ <laughs> สว่าง เหมือนตะเกียงอ่ะค่อยมอดลงไปเรื่อยๆเพราะเสพไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าไม่ต่อ ก็เกิดอีกแหละ พิสูจน์ท่านบอกให้พิสูจน์ เพราะนั้น เราจึงมี เป็นผู้มีประโยชน์ เนี่ยรูปนามเราเนี่ยประโยชน์มหาศาลเลยนะ นั่งรับบุญตลอดเวลาได้เลยนะ นั่งยิ้มไปสวดมนต์ไปแผ่เมตตาไปโมทนาบุญสว่างไป วิญญาณโอ้ย มาทั่วไปแหละ เหมือนหนังการ์ตูนอะโต๊ะ เหมือนเลเซอร์ชิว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  ใช่ไหม ประมาณนั้นแหละ ประโยชน์มากไหม มากเลยฮะ แต่มันลืม <laughs> อย่าลืมก็แล้วกัน อืม อ้าว ปัญหาอย่างเดียวคือลืมไง เวลากินทุเรียนก็ลืมแล้วล่ะ เข้ามาในรถปั๊บลืมเลย ต้องเล่นอีกสักสองสามภูละ ลืมแผลคนปลูกทุเรียนอีกเอ้า มันอร่อยใช่ไหมนั่นน่ะตัวลืมอะ ลองมาเช็คทีเนี่ยตอนเนี้ย ตั้งแต่เช้าลืมตาขึ้นมาเนี่ย จนถึงตรงตรงเนี้ย มันลืมช่วงไหน เออมันจะลืมเป็นช่วงๆรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ยมันจะลืม ลืมเป็นช่วงๆนะ ถ้ามันชินน่ะ มันจะไม่ลืม เนี่ย เห็นชัดๆนะ ใช่ไหมตุ อธิษฐานเนี่ย บันทึกบุญตลอดชีวิตกันแล้วกัน เอามีอะไรถาม พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ พรุ่งนี้มีช็อตเด็ดนะ ช็อตเด็ด
ครับ
เด็ดมาจาก ภูเขานะ
อืม หลวงตาครับ ถ้าเกิดว่า ทุกครั้งที่ เรายิ้มให้ใครนะครับเราอธิษฐานว่าทุกครั้งที่การที่เรายิ้มเนี่ยเป็นการแผ่อัตโนมัติขอให้ พลังงานของหลวงปู่เนี่ยผ่านเราแล้วก็ไปให้คนที่เรายิ้มให้ตลอดเนี่ยครับ อันนี้สามารถทำได้ไหมครับ
ยิ้มให้เขานี่นะ
ใช่และขอให้พลังงานหลวงปู่ผ่านเราแล้วไปให้ ทุกคนที่เรายิ้มให้
อย่าลืมว่ารอยยิ้มมันดีแล้วตุ
ครับ
อืม ถ้าเราสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญอยู่เนี่ย พลังงานที่เรามองไว้เนี่ยเราจะรู้ว่าจะยิ้มไม่ยิ้มฮะ
อ๋อ ครับ
รู้ฮะ <laughs> อ้าวจริงนะเนี่ย
อืม
พอถึงเรายิ้มไปเนี่ยบางทีมันก็ไม่สนใจเราหรอก เพราะตามันเห็นเราก็จริงนะแต่จิตมันอยู่ที่ไหนไม่รู้ มีกังวลเรื่องงานเรื่องธุรกิจเรื่องบ้านเรื่องผัวเรื่องเมียเรื่องอะไรเนี่ยเรายิ้มให้มันมันก็เฉยๆ ใช่ไหม
อืมครับ
มันไม่ได้อยู่กับตัวมันนะคนทุกวันเนี้ย <coughs> เราสังเกตคนเนี่ย ไม่อยู่นะ จิตมันไม่อยู่มันก็ไม่อยู่
อืม
จิตมันเนี่ยมันอยู่ที่ตัวมัน ใช่ไหม
ครับ
มันไปไหนอ่ะมันไปตามคลื่นที่มัน
อืม
เกี่ยวข้องกับมันนั่นแหละ แต่เวลาเรายิ้มเนี่ยมันก็เฉยๆอ่ะ
<chuckles>
แต่ถ้ามันอยู่เนี่ยนะ มันยิ้มตอบเราแน่นอนอ่ะ
ครับ
นั่นแสดงว่า ตุยิ้มให้มันเนี่ย จิตมันไม่ว่าง
อืม
มันไปเที่ยว
<chuckles>
เที่ยวทั้งดีหรือไม่ดี
ครับ
เนี่ยสังเกตได้ง่ายๆ
อืม แต่เราก็ หรือว่าเราต้องจำจำเป็นต้องเลือกหรือเราจะรู้สึกก่อนว่าเราควรจะยิ้มไม่ยิ้ม
ไม่เลือกไม่ไม่เลือกหรอกมันมันมันเป็นเองถ้ายิ้มบ่อยๆ
มันเป็นเอง
ใช่ มันจะยิ้มเอง
ครับอืม
มันจะยิ้มด้วยมีความสุข
อ๋อ ที่หลวงตาบอกว่าจิตเรามันไม่เคยอยู่มันไม่เคยนิ่งมันไม่ค่อยจะอยู่กับสิ่งที่เราทำ
ไม่อยู่ ไม่อยู่ไม่เคยอยู่ตั้งแต่เป็นว่าตายเกิดมาเนี่ยไม่อยู่ นอนปั๊บก็ฝัน
อืม
วันไหนถ้าไม่ฝันคือพัก
ครับ
ตราบใดที่จิตไม่บันทึกคือพักทุ
อืมอืม
เหมือนเรานอนหลับนะ ไม่ฝันเลยนะ
ครับ
ตื่นขึ้นมามันจะสดชื่นนะ เพราะมันไม่ได้บันทึกในความฝัน แต่ถ้ามันบันทึกเรื่องของบุญเนี่ย มันจะจำแม่น แล้วมันก็จะมีความสุขอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
ความสุขของนิ่งกับความสุขของคลื่นของ ความผูกพันมนุษย์สัตว์วิญญาณนะมันต่างกัน
อืม
อ่า พิจารณาไหม
ครับ
เออถ้านิ่งเราตัวเองเนี่ยมันมีสุขความสุขกับตัวเองนะ เวลาเราฝันเนี่ยจะรู้ วันไหน ไม่ฝันเลย มันก็พักละจิตอ่ะ เพราะมันไม่ได้บันทึกอะไรใช่ไหม
ครับ
ถ้าฝันร้ายล่ะ อาการของจิต กับ ร่างกายเราเนี่ย มันเป็นอาการเดียวกัน
อืม
ถ้าโดนแทงก็มันก็เจ็บตรงนั้นแหละ
ครับ
แต่มันเจ็บครึ่งหนึ่ง มันไม่ได้เจ็บร้อยเปอร์เซ็นต์นะ มันครึ่งเดียวพอจิตมันออกไปมันฝันเนี่ย
แล้วอย่างเวลาที่เราฝันไปทำบุญหรือฝันไปทำงานนะครับเขาถามว่าการที่เราไปทำบุญทำงานในความฝันมันจะได้บุญมากกว่าปกติยังไงครับ
มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่ามันไม่มีรูป มันเป็นนามธรรมกับนามธรรม
อ๋อ
บุญซ้อนบุญประมาณนั้น
ครับ
อาจจะเข้าใจยากหน่อยนะ ต้องเข้าใจปริมาณของบุญแต่ละวัน ต้องเข้าใจความสว่างของบุญ
ครับ
ที่เราทำ ทุกภาวนากับทุกให้ทานเนี่ย ความสว่างก็ต่างกันแล้วล่ะ
ครับ
ถ้าตู้สวดมนต์ภาวนาเนี่ย ถ้าเบาๆสบายๆสว่างมากนะ
อืม
เพราะพลังงานในโลกนั้นมาที่เรา แต่ถ้าตู้ให้ทานเนี่ย มันก็ทานอ่ะ
ครับ
ความสว่างมัน ก็หนึ่งในสิบนะตู้ หนึ่งในสิบอ่ะ ทานหนึ่งในสิบนะ แต่ภาวนาเนี่ยมันสวดมนต์เนี่ยมันสิบทัศอ่ะ มันมีตั้งแต่ทานศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขา
ครับ
ไม่ใช่สิบด้วยสามสิบด้วย
อืมอืม
ของพระพุทธเจ้าของพระปัจเจกพระอรหันต์มาที่เราหมดเลย
อย่างบารมีนะครับหลวงตาที่มันบารมีบารมีสิบทัศยี่สิบทัศสามสิบทัศใช่ไหมครับ เราควรจะต้อง ทำทั้งหมดสามสิบทัศเลยไหมหรือว่าทำ สิบทัศให้มันเข้มข้นก่อนแล้วค่อยขยับไปยี่สิบสามสิบเงี้ย
โอ้นั่น ไม่ใช่หรอก มันของโพธิสัตว์เขา คนธรรมดาธรรมดาอย่างเราเนี่ยแค่สิบเนี่ยก็ยังยังแย่แล้วล่ะ
โอ้
แค่ให้ทานธรรมดายังไม่ค่อยจะให้แล้ว
ครับ อืมอย่าเพิ่งคิดไป
เออ
ถึงตรงนู้นนะ
ทานธรรมดาเนี่ย ทำต่อไปกับทานลูกทานเมียทานสมบัติ
อืม ครับ
ก็ยังยากอยู่แล้ว สุดท้ายคือทานร่างกาย
โอ้
ทานแขนให้เขาตัด
คืออย่างในหมวดหมวดหนึ่งอย่างเช่นหมวดทานมันก็จะมีทานอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด
ทานหัว ถูก
อืม ระดับตรงนี้มันคือการที่เราฝึกกรรมฐานเนี่ยแหละครับหลวงตา
มันก็ถ้าเราไปเรื่อยๆมันก็จะเข้าใจไปเรื่อยๆเนี่ยไม่ใช่เข้าใจในชาติเดียวหรอกครับ ท่านบอกไหนเองก็เวียนว่ายตายเกิดอยู่แล้ว ค่อยๆทำไปเดี๋ยวมันก็ละเอียดไปเรื่อยๆชาติหนึ่งอะ
อืม
จริงๆแล้วมันก็เหมือนวันนึงนั่นแหละ
ครับ
ถ้าเองวันนี้เอง เอาจริงว่า จิตจับอยู่กับกรรมฐานนี่ไม่ไปไหนเลยเนี่ยยืนเดินนั่งนอนอยู่กับเนี่ยอยู่กับตรงเนี้ย เอง เย็นเองก็บันทึกได้แล้วเองพิจารณาแล้วแล้วมันพลาดตรงไหน
ครับ
พลาดตอนไหนเพราะยี่สิบสี่ชั่วโมงอะ มันไม่ถึงยี่สิบสี่แล้ว ประมาณ แปดชั่วโมงเต็มที่เอา หลับแล้วก็ไม่รู้เรื่องแล้ว ใช่ไหม นั่นหลับก็ไม่นับ นับตอนเนี้ยมีหายลมหายใจเนี่ย เคยเคยพิจารณาตัวเองไหมล่ะ อ่าถ้าพิจารณาได้เนี่ย ทุกข์ก็ จะเร็วมากแล้ว
ครับ
กรรมฐานจะเร็วมากเลย เพราะมันเช็คทุกวันนะ
แล้วอย่างเขาถามว่าอย่างทักษะบารมีนะครับหลวงตามันเป็นเป็นยังไงครับ
มันเป็นรวม ความรู้พิเศษรวมอะ ความไวอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อืม
อืม
เข้าใจไหม
<laughs>
มันเป็นทักษะ
ทักษะความชำนาญ
ความชำนาญ
อืม
ความไวความเพลินความอะไรพวกเนี้ย
ครับ
มันรวมมาจากสิบนั่นแหละ รวมมาจากสามสิบนั่นแหละ
อะไรอย่างทำไมหลวงตาบอกว่าการสวดมนต์เนี่ยมันเป็นการรวมบารมีทั้งสิบมาที่เราแล้ว
อย่าลืมว่าแต่ละคนเนี่ย พื้นฐานในอดีตมันชำนาญไม่เหมือนกันนะทุก ความรู้พิเศษเข้าใจไหม
ครับ
เออทางตู้สมัครงานเนี่ยเขาจะถามแล้วเอ้า มีรู้ความรู้พิเศษอะไรนะร้องเพลงครับเนี่ยใช่ไหม
อืม ครับ
เออ ดีดพิณครับอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
นั่นเนี่ยความรู้พิเศษ แต่ละคนไม่เหมือนเวลา จบแล้วเนี่ยเวลาเยอะแล้วเนี่ย มันก็จะมีความรู้พิเศษ ต่างกันอีกแหละ อันนี้ก็ว่าทักษะ ประมาณนั้นแหละ
ครับ ก็คล้ายๆกับว่าเหมือนเราเวียนว่ายตายเกิดทุกชาติแต่ในแต่ละชาติการสร้างบารมีเรามันก็จะ แต่ละชาติก็จะเด่นไม่เท่ากันเงี้ย
ถูก
บางชาติก็เด่นเรื่องนี้บางชาติก็เด่นเรื่องนี้
ใช่ แต่บางทีมันก็ซ้ำๆกัน
อ๋อ
เหมือนกับทิพย์จักษุญาณที่แม่นที่สุดเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ใครเลยน้องพระเจ้านั่นนะ ตอนที่พระเจ้าท่านนิพพานเนี่ย ท่านจะรู้เลยพอไปไหนมาไหนแม่ตามไปถูกละ
อ๋อ
เพราะท่านทำบุญแต่ละครั้งเนี่ย ท่านทำเกี่ยวกับเรื่องไฟ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ตลอด ท่านมีความรู้พิเศษเรื่องของ ทิพย์จักษุญาณญาณ ในการอย่างรู้เรื่องเนี่ยการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย และเรื่องของนรกสวรรค์นะเรื่องเรื่องพวกนี้
ครับ อ๋อ เพราะฉะนั้นการที่เราสวดมนต์มันก็คือรวมบารมีเก่าๆทุกชาติที่เราเคยทำมา
ถูกฮะ
มาที่เรา
ถูกฮะ ปัจจุบันเนี่ยถ้าเรา ห่างจากความรู้สึกทางโลกนะสวดไปเนี่ย อดีตเราก็จำได้แล้ว
ครับ
มีความรู้สึกแล้ว เพราะปัจจุบันมันมาจากอดีตไง ที่ปัจจุบันเราไม่รู้ว่าอดีตเรา มายังไงเพราะเราไม่หยุดไง
ไม่หยุด
ไม่หยุดเลย จากที่เขาทำไม่หยุดเลย ธุรกิจทางโลกตลอดเลย ไม่ได้มาหยุดไม่ได้มีฐานนะ ไม่ได้มากรรมฐาน ไม่ได้มาสวดมนต์ภาวนา ไม่หยุดมันนะมันก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆอ่ะ โน่นน่ะ จนตายโน่นน่ะ ตาก็ไม่รู้แล้วไปไหนแล้ว จิตสุดท้ายแล้ว ทีนี้ถ้าตุหยุดนะ เหมือนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ยท่านหยุดได้เพราะท่านเห็นเนี่ย
เห็นครับ
ท่านเห็นคนเกิดแก่เจ็บตายไง
อ๋อ
ท่านก็เลยหยุด
ครับ
หยุดคิดเนี่ย
อืม
เห็นนักบวชด้วยท่านหยุดคิดปั๊บเนี่ย คิดไปคิดมาอดีตมันก็ขึ้นมาเรื่อยๆไง
อืม
ท่านก็ต้องออกบวชไง
ครับ
เหมือนตุ๊กคิดนะ สิ่งที่ตุ๊อ่านนั่นเนี่ยบางทีอ่านปั๊บเนี่ยอันนี้มัน
<chuckles>
มีแล้วนี่ว่า
ครับ
รู้แล้วเนี่ยไม่ต้องอ่านแล้ว
อืม
มีบันทึกไว้แล้ว
ครับ
นั่นคือตัวบันทึก
อืม เพราะอย่างสิ่งที่เห็นนะครับหลวงตาอย่าง คนสิบคนเห็นสิ่งเดียวกัน แต่ว่า เข้าใจและตีความหมายต่างกัน อันนี้ก็คืออยู่ที่ ปัญญาหรือสิ่งที่เขาสะสมมา
ถูกฮะ
อืม
เกิดจากทักษะ
<chuckles>
<laughs> ความชำนาญ <laughs> ชื่อการเวียนว่ายตายเกิดมันไม่ได้ ไม่ได้น่ากลัว ถ้าเราเข้าใจนะถ้าเราฝึกจริงๆนะ แล้วเข้าใจเรื่องบุญกับบาปเนี่ยนะในศาสตร์หลวงพ่อนี่อย่างเดียวเลย เข้าใจเรื่องบุญกับบาป นะถ้ายังไม่เข้าใจลำบาก บุญยังไม่รู้เลย บุญคือความสบายใช่ไหมเออบุญคือความดีใช่ไหมล่ะ แล้วเราจะไปทำความไม่ดีทำไมล่ะ มันไม่ใช่บุญไง <laughs> ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเนี่ย ง่ายๆอ่ะ ถ้าเราเข้าใจเรื่องบุญถามว่าเราจะทำบาปไหม เราก็ไม่ทำ ที่ทำทุกวันนี้ไม่รู้อ่ะ ว่าบุญเป็นยังไงทำแล้ว มีผลเป็นยังไงไม่รู้ไง ถ้าเราฝึกพิสูจน์ให้ได้เนี่ยทำบาปอย่างเงี้ย เราไปดูนรกมั่งสวรรค์มั่ง นรกลงไปดูไม่ได้ก็จริงแต่เรามองดูได้ไง เราก็จะรู้ว่าเขาทำกรรมอะไร
อืม ครับ
ประมาณนั้นแหละ แล้วเราจะไปทำหรือ
<chuckles>
เราก็ไม่ทำใช่ไหม
หลวงตาอธิบายเรื่องของบุญกับเรื่องของบาปอย่างง่าย เอาว่าง่ายๆให้ฟังหน่อยว่า
ก็ง่ายไงเนี่ย
บุญ บุญเป็นคืออะไร
ง่ายมากนะ ถ้าเราบันทึกบุญจริงๆเนี่ยนะ เราไม่ไม่ทำบาปหรอก เรามาทุกทุกวันเนี่ยเอา
ครับ
ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงก็สวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบันทึกบุญ บันทึกบุญมันได้ตลอดอย่างนั้น ตื่นขึ้นมาก็สาธุ
<chuckles>
อ้าวผู้ที่ทำบุญในโลกเนี่ยใครก็ได้ทำบุญนะ
ตื่นมาก็ได้บุญแล้ว
โมทนาสาธุเลย <laughs> ลุกขึ้นกราบไปทางไหนก็มีวัดท่านบอก
ทิศไหนก็มีวัด
รอบทิศทางเอง ลุกขึ้นมาเองกราบไปเนี่ย ถวายชีวิตเองก็เจอวัดแล้วท่านบอก
ครับ
เพื่อเพื่อเองจะเห็นด้วย
อืม
วัดกี่วัดเนี่ยที่กราบไปเนี่ยตรงไหนไม่มีไม่มีหรอกท่านบอก ก็เริ่มสวดมนต์แล้ว
ครับ
เริ่มอธิษฐานแล้วตื่นขึ้นมา ตามที่หลวงตาฝึกนะ เริ่มอธิษฐานแล้ว ในสิ่งที่เราต้องการเนาะ ไม่ใช่เรื่องเดียวด้วย เรื่องใหญ่ๆคือโพธิญาณหรือ หน่อพุทธภูมินั่นแหละ ประจำ
ครับ
จรก็คือ ก๋วยเตี๋ยวมั่งกาแฟมั่งอะไรประมาณนี้
<chuckles> อืม
เล็กๆน้อยๆ
อืม
ร้านสองร้านอะไรประมาณนี้
<chuckles>
ถ้าได้แล้วก็อธิษฐานต่อไปเรื่อยๆไง
คือถ้าเกิดว่าเราอยู่ในบุญหรืออยู่ในความดีนะครับหลวงตา ไอ้เรื่องที่เราไม่ดีเราก็มันจะไม่ค่อยอยากทำไปเอง
มันไม่ทำเลยเพราะมันเสียเวลา
ครับ
เพราะการบันทึกบุญนานๆกับบุญมันเข้าอ่ะ
อืม
แค่มองได้เข้าแล้วไง
ครับ
อืมแค่เราอยากเนี่ยมันก็มาแล้ว
อืม เพราะเหมือนเวลาที่เราเผลอทำอะไรที่มันไม่ดีไปปุ๊บ แล้วเรากลับมาดูใจตัวเองว่ามันขุ่นมัวเราไม่อยากให้อารมณ์ตรงนี้มันเกิดขึ้นกับเราแล้ว
ถูก
มันก็เริ่มรู้ในความผิดพลาดที่เคยทำ
ถูก ถูก
อืม แล้วบาปล่ะครับหลวงตา บาปง่ายๆนี่ที่หลวงตาอธิบายให้ฟัง
ว่าง่ายๆไงหงุดหงิดมั่งโน่นนี่นั่ง แค่ทำอะไรไม่ได้ดังใจก็หงุดหงิดตัวเองแล้วนะ นั่นก็ทำร้ายตัวเองนั่นน่ะ
ครับ
เคี้ยวไม่ไม่ทันก็หงุดหงิดแล้วบางคนนะ
กัดลิ้นตัวเอง
ใช่ไหม เออประมาณนั้นน่ะ <laughs> เนี่ยบาปอย่างอย่างง่ายๆที่เห็นน่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
ครับ แล้วเวลาที่เกิดที่เราทำเรื่องที่มันไม่ดีที่มันที่เขาว่าเป็นบาปไปแล้วเนี่ยครับหลวงตา จะทำยังไงให้มันหลุดจากอารมณ์ตัวนั้นได้ไวๆ ไม่ให้มันจมอยู่กับเรื่องราวที่เรา
หนีจากมันนะสวดมนต์บ่อยๆกระแสของพุทธมนต์เนี่ยมันจะเข้ามาบ่อยๆมันจะตัวป้องกันนะ
ทำผิด อืม ครับ อืม
เพราะในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยมัน มันมีตัวป้องกันด้วย
ตัวป้องกัน
คือวิญวิญญาณ วิญญาณที่เกี่ยวข้องกับเราส่วนใหญ่ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราในอดีตเนี่ย
อืม
เขาจะดูแลเรา ผู้ที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยไม่ใช่มาอยู่กับเรานะไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไม่เขาอยู่วิมานเขาแหละ แต่เขาเห็นเราแล้วเขาจะไปไหนอ่ะ
อืม
เออไปขี้อยู่ไหนเขายังเห็นเลย เออทำอะไรก็เห็นหมดแหละ
<chuckles> ครับ
เพราะเขาเป็นทิพย์ไง
อืม
เออ ขนาดเราหงุดหงิดเขายังรู้เลย
ครับ
มองเขารู้แล้ว เหมือนพระอินทร์น่ะ <laughs> เหมือนกันนะ
อืม แล้วอย่างเงี้ยครับหลวงตาอย่างคนที่เกี่ยวข้องกับเรามันก็น่าจะมีเยอะที่อยู่ภูมิต่างๆเขาจะเลือกช่วยไหมครับว่าเอ้ยช่วยมันหน่อยเอ้ยไม่ช่วยมันดีกว่า
เขาจะช่วยอยู่นะถ้าเขามีกำลัง
อืม
เขาช่วยทุกคนนะมีกำลัง
ครับ
ส่วนใหญ่เพื่อนเราส่วนใหญ่บางคนน่ะ ไม่ค่อยจะมีกำลังอะไร เข้าใจไหมตุ๊ บุญไม่ค่อยจะมีอ่ะ ไม่มีทรัพย์มาแล้วจะไปช่วยใครก็ได้ ช่วยญาติก็ไม่ได้เพราะญาติก็จะแย่อยู่แล้ว ผมก็จะแย่อยู่แล้วบุญผมก็จะหมดอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เขาช่วยเราได้ไหม
โอ้
ไม่ได้
อย่างนี้เราจะทำยังไงให้เรามีพวกเป็นโลกของวิญญาณที่มีกำลังเยอะๆอย่างเงี้ยครับหลวงตา
นี่แหละ
อ๋อ
นี่แหละศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยสุดๆเลยโต
ครับ
ไปไหนก็ฝากเนี่ย เห็นรูปลักษณ์ของพระรูปลักษณ์ฝากชีวิตไว้กับท่านเลย
อืม
ช่วยเหลือเกื้อกูลนะหลวงพ่อ
ครับ
หลวงพี่อะไรก็ว่าไป
อ๋อ
รูปลักษณ์ทั้งหมดอ่ะ
ครับ
โมทนาบุญถ้าไม่เกิดก็สาธุด้วยถ้าเกิดก็
อืม
ช่วยกันนะครับผมช่วย
ครับ
หลวงพ่อหลวงพ่อช่วยคนนะ
<chuckles>
ที่ใครที่มันนะครับอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อืม เพราะอย่างทุกที่ที่เราไปอย่างเช่นตามวัดนะครับหลวงตาเวลาเราไป ก็จะย่อมมีภูมิที่มีกำลังของแต่ละที่อยู่แล้ว
ถูก
อันนั้นคือการที่เราไปฝากแล้วก็ให้เขามาสวดมนต์ให้เขามาช่วยเราเราช่วยเขา
ถูก ถูก ถูก
อืม
เราทำอะไรมันก็ มันจะไม่ขัดข้อง
ครับ
มันจะไปได้ ได้ดี
ราบรื่นไม่มีอะไรติดขัด
ถูก
อ๋ออย่างนี้เองเราถึงต้องไปตามที่ต่างๆที่เป็นแหล่งพลังงานที่หลวงตาก็เลยไปตามเจดีย์ตามพระบาทตาม
โอ้หลวงตาไป หลายสิบกว่าปีมาแล้วตั้งแต่ออกจากถ้ำ
ครับ อืม
ไม่มีจังหวัดไหนหลวงตาไม่ไปหรอก
ทั่วประเทศ
โอ้โหตั้งแต่สมัย สมัยนั้นเขายังไม่มี ยังไม่มีการฆ่ากันแถวใต้อะยังไปได้นู่นอ่ะ
สามจังหวัดนั้นยังไม่มี
ไม่มี
โอ้
หลวงตายังไป เลย
ครับ
ไปแผ่หมดออกไปหมดแล้ว
โอ้โหหลวงตาคิดออกได้ยังไงว่าต้องไปทั่วทุกที่อย่างเงี้ยครับ
โอ้ พระไง จิตอยู่กับพระไง พระพาไป
<chuckles>
เอ้าพระท่านไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ไง
ครับ
เราก็คิดออกไงถ้าเราอยู่กับพระอยู่กับหลวงปู่เราก็จะคิดออกไง
อืม
อยู่กับหลวงพ่อเนี่ยคิดออก
ครับ
ถ้าเราห่างจากท่านน่ะ เราคิดออกไหม
อืม ครับ
<laughs> คิดไม่ออกนะ
อืม โอ้อย่างนี้เพราะว่าแต่ละที่เนี่ยก็มีพลังงานที่ดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละที่อย่างนี้ทุกที่ก็รู้จักแล้วก็เป็นพวกหลวงตาพวกหลวงปู่ทั้งนั้นเลยอะ
ช่วยใช่ ถูก ถูก
อ๋อ
เชื่อมสัมพันธไมตรีบางที่ก็ไปเจอเจ้ากรรมนายเวรกันนะ
อ๋อแล้วมีโดน
ก็มี
อืม เรื่องเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยหลวงตาเราหนีเขาไม่พ้นใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราไปเจอมันจะมีแบบต่อรองได้ไหมครับว่าเฮ้ยเราทำบุญมาเยอะแล้วนะอะไรเงี้ยมันหนักเป็นเบาได้
เจ้ากรรมนายเวรที่เอาเรื่องเราจริงๆคือสัมภเวสีเปรตอสุรกาย
ครับ
หรือไม่ก็ มนุษย์ ที่ไม่รู้
อืม
ถ้าอยู่ข้างล่างก็ไม่ ไม่เจอกัน
อืม
นอกจากมันขึ้นมาแล้ว แต่ถ้าเป็นเทวดาหรือพรหมเนี่ย ไม่ต้องไปกลัวเขาหรอกเขาไม่จองเวรเราหรอก <laughs> ถึงเราจะไปฆ่าไปอะไรเขาแต่เขาอยู่พรหมอยู่เทวดาเขาเขารู้
ครับ
เขาความละเอียด
อืม
เปรตอสุรกายมีความทุกข์ มาเล่นแน่นอนนะ
อืม แล้วอย่างเจ้ากรรมนายเวรที่ยังมีชีวิตอยู่จริงๆที่เขาว่าเป็นคนในครอบครัวลูกพ่อแม่อันนี้มีจริงๆไหมครับ
มีจริงๆฮะ พ่อฆ่าลูกลูกฆ่าแม่แม่ฆ่าลูกอะไรเงี้ย
แล้วก็เกิดมาเป็นครอบครัวเดียวกัน
ใช่ หนีไม่ออก
อืม
กระแสของกรรมหนีไม่ออก <coughs> ไม่ใช่ออกง่ายๆนะทุก อย่างเรามีลูกเนี่ย จะทิ้งมันเหรอ แต่มันทิ้งเราอะมัน แต่เราอะไม่ทิ้งมันไม่ได้หรอก
ครับ
ใช่ไหม อย่างแม่แม่เราเนี่ย เขาออกกับเรามาเนี่ยเขาไม่ทิ้งเราอยู่แล้ว
อืม ครับ <chuckles>
<laughs> เกิดลูกเป็น
อ๋อ
เกิดเราเคยฆ่ามันนะแต่มาเกิดเป็นลูกมันเนี่ย
ครับ
ถ้ามันทำเสียใจอะไรนะมันก็ฆ่าเราอยู่ดีอะ
อ๋อ
ไม่เห็นเขาฆ่ากันนะ
ครับ
มันไม่ฆ่าเปล่าๆบางคนทรมานด้วยนะ
โอ้โฮ
มัดด้วยทรมานด้วยนั่นนะ
อืม อย่างเวลาเราเห็นคนเนี่ยครับหลวงตาเราสามารถรู้เลยใช่ไหมว่าคนเนี้ยเขาไปทำกรรมอะไรมาอะไรเขาถึงเกิดมาแล้วเป็นแบบนี้
รู้ฮะถ้าเราฝึกจริงๆถ้าอยากศึกษาจริงๆรู้
อืม
สามารถจะแก้ให้เขาได้ด้วย
ช่วยเขาได้ด้วย
ใช่
อืม
<laughs> ได้เป็นบางเรื่อง
ครับ
แต่ก็ได้เป็นบางเรื่อง ไม่ใช่ได้หมดนะฮะ
การที่เราช่วยคนเนี่ยครับหลวงตาเราจำเป็นต้องบอกให้เขารู้ไหมหรือเรามีวิธีการ
นี่ไม่จำบอกยังไง
ช่วยโดยที่ไม่ต้องบอกเขาเลย
อย่างตู้เห็น ใครสักคนเนี่ย เห็นเขาเนี่ยแล้วตู้แผ่ไปเนี่ย
ครับ
ตู้ไม่รู้หรอกมันมีวิญญาณแฝงเขาอยู่ พร้อมที่จะเล่นงานอยู่
ตามเขามา อืม
อ๋อพอเราแผ่ไปวิญญาณมันน้อมรับบุญจากเรามันก็ไปเกิดละ
ครับ
อ๋อ
โอ้
ไปเจอตู้โชคดีแล้ว ดวงขึ้นเลย
<chuckles> อืม
เพราะ
หลุดไปแล้ว
ดวงไม่ขึ้นเพราะไอ้วิญญาณมันเกาะอยู่ไง
อ๋อ
ประมาณนั้นแหละ
ครับ